สวัสดีค่ะฟรีสตูดิโอสตูดิโอนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีของคลิปนี้ก็คือ iSay นะคะ iSay เป็นการทำแบบสอบถามที่สามารถแลกรางวัลด้วยการเติมเงินเข้ามือถือได้ iSay ตัวนี้นุชอัปเดตไปหลายรอบแล้วนะคะ ถ้าใครอยากเล่นลิงก์นุชลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะ การสมัครก็สมัครไม่ยาก แนะนำว่าให้สมัครผ่านอีเมลนะคะ เพราะว่าเวลามีแบบสอบถามเข้า เขาจะแจ้งมาทางเมลนะคะ iSay เล่นได้ทั้งเว็บแล้วก็แอป เล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เล่นได้ทั้งมือถือแล้วก็คอม อันนี้เอาที่เราสะดวกแล้วก็สบายใจละกัน ว่าเราจะเล่น iSay ตัวนี้ผ่านทางช่องทางไหน แต่ถ้าจะให้แนะนำนุชแนะนำว่าให้เล่นผ่านเว็บก็ได้ เพราะว่าการเล่นผ่านเว็บ มันจะไม่เปลืองความจำเครื่องนะคะ อันนี้เป็นเขาเรียกความคิดเห็นส่วนตัวละกันนะ วันนี้คลิปนี้เดี๋ยวนุชจะมาสอนการแลกของรางวัลอีกรอบหนึ่งนะคะ สายฟรีเล่นได้จริงๆ 100% ไม่ต้องลงทุนก็เล่นได้ ไม่ต้องแนะนำเพื่อนก็หาเงินจาก iSay ได้เหมือนกัน โอเค มา นิดหนึ่ง เวลาแบบมีแบบสอบถามเข้า เขาจะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ นี่ด้านล่างๆตรงนี้มันจะมีขึ้นอยู่ว่ามีแบบสอบถามอะไรยังไงให้เราทำนะคะ ส่วนการแลกของรางวัลเมนู 3 ขีดมุมบนขวามือ เสร็จแล้วมาตรงนี้ค่ะ ตรงที่เขาเขียนว่าของรางวัล ส่วนถ้าใครอยากแนะนำเพื่อนก็ตรงนี้นะ ที่เขาเขียนว่าแนะนำเพื่อน เราก็กดเข้าไป เสร็จแล้วเราก็กดคัดลอกลิงก์แล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนนะสำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อน การแลกของรางวัลของ iSay จะใช้ดาวอยู่ที่ 1,200 ดาว 1,200 แลกเงินอยู่ที่ 100 บาท ณ ตอนนี้ของนุชมีดาวทั้งหมด 9,500 เดี๋ยวนุชจะแลกให้ดู ของนุชเราแลกเข้า dtac นะคะ เพราะนุชใช้ dtac 14 12 3 36 เอา300ละกัน <laughs> เดี๋ยวเราให้เงินเข้ารอบหน้าเดี๋ยวค่อยมาแลกต่อ 400 ก็ได้ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว กดที่คำว่าแลกรับรางวัลนะคะ หลังจากนั้นเขาจะให้เราใส่รหัสผ่านที่เราได้สมัครกับเว็บนี้ เสร็จแล้วกดที่คำว่าดำเนินการต่อ โอเค ดำเนินการต่อ เขาก็จะขึ้นรายละเอียดมาให้ว่าเราจะแลก dtac จำนวนเท่าไหร่ จะใช้ดาวอยู่ที่เท่าไหร่ เสร็จแล้วด้านล่างตรงนี้เขาจะถามเพื่อพิสูจน์ว่าเราเป็นตัวจริงไหม ด้วยการเลือกเดือนกับปีเกิดตรงนี้ ใครเกิดเดือนอะไรเราก็เลือกเข้าไป เสร็จแล้วก็ปีนะคะ หลังจากนั้นกดที่คำว่าไปที่การจัดส่งได้เลย พอเรากดที่การจัดส่งเสร็จ เขาก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มาให้ ขั้นตอนต่อไปให้เราใส่เบอร์มือถือที่เราจะแลก ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ก็ใส่ให้มันครบนะคะ เสร็จแล้วกดที่คำว่าทำการสั่งของ เดี๋ยวนุชขอใส่เบอร์แป๊บนึง เราไม่จำเป็นจะต้องใส่ให้เบอร์ใดเบอร์หนึ่งตลอดก็ได้ ถ้าใครมีลูกหลาน ถ้าใครมีพ่อแม่หรือมีแฟน อยากเติมให้เขา เราก็กรอกเบอร์ของเขานะคะ เสร็จแล้วกดที่คำว่าทำการสั่งของ เขาก็จะขึ้นรายละเอียดมาว่า ชื่อเรา นามสกุลเรา เบอร์โทรอะไร ถ้าใครอยากแก้ไขก็มากดที่แก้ไขตรงนี้ แต่ถ้ามันถูกแล้วเราก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ มันถูกต้องแล้ว เขาก็จะขึ้นว่าทำการสั่งของ เลขที่ตรงนี้ตรงนี้ จะได้รับเงินภายใน 2-3 วันทำการ แล้วก็จะเติมเข้าเครือข่ายอะไร เบอร์โทรอะไร อีเมลอะไร อันนี้คือแลกของรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อีเมลเข้าแล้วนะ เดี๋ยวนุชพาไปดูอีเมล โอเค เมื่อกี้เข้าไปที่เมลแล้วยังไม่มีเมลเข้า แต่คิดว่าอีกสักพักก็มีเมลยืนยันการแลกของรางวัล แต่คะแนนการแลกของรางวัลตรงนี้เราลดแล้วนะคะ แต่ประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับการแลกของรางวัล ย้ำอีกรอบหนึ่งตัวนี้ iSay เล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เล่นได้ฟรี ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องแนะนำเพื่อนก็สามารถหาเงินจาก iSay ได้ การแลกของรางวัลของ iSay แลกเข้าเป็นการเติมเงินเข้ามือถือนะคะ ถ้าใครอยากเล่นลิงก์นุชลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะคะ Moneyออนไลน์มีทั้งฟรีแล้วก็ลงทุน ส่วนฟรีสตูดิโอช่องนี้มีแต่ของฟรี ใครชอบแบบไหนก็กดติดตามแบบนั้น แต่ถ้าใจดีกดติดตามทั้งสองช่องเลยนะคะ เดี๋ยวรอเงินเข้า เดี๋ยวนุชมาอัปเดตให้อีกทีนะคะสำหรับ iSay ตัวนี้ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ